สวัสดีครับ สวัสดีว่าที่คุณครูผู้ช่วยทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผม วันนี้เราจะมาปูพื้นฐานคณิตศาสตร์ภาคกความสามารถทั่วไปกัน เรื่องที่เราจะติวกันวันนี้คือเรื่องของ ลำดับการดำเนินการ คลิปนี้เราจะปูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์มา หรือเรียนในสาขาวิชาที่ไม่ได้เกี่ยวกับการคำนวณมานะครับ คือส่งคืนความรู้คืนคุณครูหมดแล้ว ก็จะดูคลิปนี้รู้เรื่องครับผม เพราะเราจะปูตั้งแต่พื้นฐานเลย เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ มาลองดูกันว่า ถ้าเรื่องนี้ออกข้อสอบ จะออกประมาณไหนนะครับ สำหรับเรื่องของลำดับการดำเนินการหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะดูเหมือนง่ายแต่แอบมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับผม ท่านไหนได้คำตอบแล้ว คอมเมนต์คำตอบมาในช่องแชทได้นะ บางท่านอาจจะบอกว่า ก็เอาสี่บวกสองได้หก หกบวกสองเป็นแปด แล้วก็แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ไงครับ ข้อนี้ตอบศูนย์ หรือบางท่านอาจจะบอกว่า เอาสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ครับ แล้วเอาสี่บวกสองเป็นหก สุดท้ายหกกับศูนย์บวกกันได้ หก เอ๊ะ แล้วตกลง ข้อนี้มันตอบอะไร หรือตอบได้ทั้งสองคำตอบ เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าวิธีการทำจริงๆอ่ะมันทำยังไงใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะหาคำตอบข้อนี้ ผมอยากให้ทุกท่านรู้จักกับสิ่งสิ่งนี้ก่อนครับ นั่นก็คือลำดับ การดำเนินการ ลำดับการดำเนินการคืออะไร คือลำดับขั้นตอนการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ครับ ขั้นที่หนึ่ง เราจะทำในวงเล็บก่อนครับผม ขั้นที่สอง เราจะทำคูณหารก่อน และไปขั้นที่สามทำบวกลบครับ เชื่อว่าหลายท่านถึงไม่ได้มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์มา ก็น่าจะคุ้นชินกับการทำในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ พอทำในวงเล็บแล้วเราจะทำคูณหารครับผม จากนั้นเข้าไปทำบวกลบ โดยทำจากซ้ายไปขวา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วลองไปดูข้อเมื่อกี้กันครับ อ่าเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะมีคำตอบในใจแล้วเนาะพอรู้จักลำดับ การดำเนินการแล้ว วิธีทำของเราก็คือเราจะทำ ในวงเล็บก่อนซึ่งข้อนี้ไม่มีวงเล็บโอเคข้ามไป ลำดับที่สองทำคูณหรือหารก่อนดังนั้นเราเห็นละมีเครื่องหมายคูณถูกไหมครับ เราจะทำเครื่องหมายคูณก่อนนะครับ สองคูณศูนย์ได้ ศูนย์จากนั้นผมจะลอกโจทย์เดิมมาครับสี่บวก สองบวกศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ได้จากสองคูณศูนย์เมื่อกี้ จากนั้นเราจะทำจากซ้ายไปขวาถูกไหมครับ สี่บวกสองก็เป็น หกและหกบวกศูนย์ได้ หกนั่นเอง ข้อนี้ตอบหกครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง ทำในวงเล็บก่อน สอง ทำคูณหรือไม่ก็หารก่อน และลำดับที่สามทำเครื่องหมายบวกหรือลบ โดยเรียงจากซ้ายไปขวา อ่าพอได้ข้อนี้แล้วลองดูข้อถัดไปครับ โอเค ข้อนี้เห็นโจทย์แล้วท่านลองทำดูครับ ว่าได้คำตอบข้อไหน ท่านไหนที่ได้คำตอบเป็นสองกับเจ็ดผมบอกก่อนเลยนะครับว่าท่านทำผิดแล้วนะครับวิธีการทำที่ถูกคือ เหมือนเดิมครับหนึ่งเราทำในวงเล็บโอเคข้อนี้ไม่มีวงเล็บสองทำคูณหรือหารก่อนดังนั้นมีเครื่องหมายหารอยู่ตรงนี้เราจะทำ หารก่อนนั่นเอง นะครับ ตรงนี้หกหารสามได้ สองถูกไหมครับหกหารสามได้สอง ก็จะเหลือข้างๆคือหกบวก และสามบวกตรงนี้ โอเคครับจากนั้นมันเหลือแค่เครื่องหมายบวกแล้วเราก็ทำจากซ้ายไปขวา หกบวกสองเป็นแปดและแปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดนั่นเองข้อนี้จึงตอบสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าขออภัยท่านที่ได้แล้วนะครับได้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยติวช้าจังเลยติวละเอียดเกินไป คือคลิปนี้ผมตั้งใจทำให้กับท่านที่ ไม่ได้มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์มาเนาะไม่ได้เรียนในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับการคำนวณมา แต่ต้องสอบคณิตศาสตร์เพราะอยากเป็นข้าราชการ นะครับ นั้นเราจะปูตั้งแต่พื้นฐานเลยอาจจะช้านิดนึงเนาะ ไปดูข้อต่อไปครับ โอเคข้อนี้เราก็ทำตามสเต็ปเลยหนึ่งทำในวงเล็บครับดังนั้นผมจะทำตรงนี้ก่อน หกบวกสามตรงนี้จะได้เป็น หกบวกสามได้เก้า ต่อครับ ก็ยกตรงนี้มา เก้า หาร สาม แล้วก็บวกด้วย สอง สังเกตว่ามีเครื่องหมายหารต่อมาตรงนี้เราก็จะทำเครื่องหมายหารก่อนเลยครับผม เก้า หาร สาม ตรงนี้จะได้ สาม และบวกอยู่กับ สอง นั่นเอง ถูกไหมครับ จากนั้น สาม บวก สอง เราก็เลยได้เท่ากับ ห้า นั่นเอง ข้อนี้ตอบ ห้า ครับ ทันกันไหมครับ ทันนะ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลย นะ ถ้าท่านรู้จักวิธีการกระทำมัน ถ้าได้ข้อนี้แล้ว ลองดูข้อถัดไปครับ อ่า ข้อนี้มีทั้งเครื่องหมาย บวกลบคูณหารครบเลย แล้วยังมีวงเล็บด้วย นะ อย่าเพิ่งถอดใจนะ เห็นยาวๆ โอเคครับ เราจะทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิม หกบวกสามตรงนี้ได้ เก้า ถูกไหมครับ ผมก็จะลอกมาเหมือนเดิมนะ เก้าหารสาม บวกสองลบ สี่ คูณสอง บรรทัดที่สองสังเกตว่ามันจะมีทั้งเครื่องหมายหารและเครื่องหมายคูณเลย เรารู้อยู่ว่าจะทำเครื่องหมายคูณกับหารก่อน แต่จะทำมันไหนก่อนดี ให้จับเป็นคู่แล้วทำไปเลยครับ เราจะทำเครื่องหมายคูณกับหารก่อนนะครับ ดังนั้นผมได้สองคู่นี้ เก้าหารสาม เราจะได้สาม สี่คูณสอง ตรงนี้เราจะได้แปดครับ ส่วนเครื่องหมายตรงกลางนี้ ผมก็จะยกมาเหมือนเดิมนะ เป็นบวกสอง แล้วก็ลบแปด ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็ทำจากซ้ายไปขวาเลยครับ เพราะมันเหลือแค่เครื่องหมายลบกับบวกแล้ว ถูกไหม ก็จะได้สามบวกสองเป็นห้า และห้าลบแปดเหลือ ตรงนี้ขอแยกมาหนึ่งประเด็นนะครับห้าลบ แปด นะ หลายท่านที่มีพื้นฐานมา สบายเลยแหละ ข้อนี้ผมเชื่อว่าสบายเลย ไม่เป็นห่วงเลยนะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้แม่นเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มลบเต็มบวก ขอทบทวนตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ผมจะสมมุติให้ ตัวที่เป็นบวกเนี่ยห้าเป็นบวกเนี่ย คือเราเปรียบเสมือนเรามีเงินห้าบาท ลบแปด เปรียบเสมือนเราติดหนี้อยู่แปดบาท ดังนั้นเรามีเงินห้าบาท ติดหนี้อยู่แปดบาท หากลบกบหนี้แล้วเราก็จะติดหนี้อยู่สามบาท ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบสามครับผม ข้อนี้ตอบลบสาม อ่า ทันกันไหมครับ ทันกันไหม โอเค ข้อนี้ผ่านไปต่อลบสาม ลองไปดูข้อถัดไปกันครับ โอเค ข้อนี้ดูแปลกไปจากข้ออื่นๆ คือมีวงเล็บใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกอันนึง แต่ไม่ต้องตกใจ เราจะสนใจในวงเล็บก่อนนั่นก็คือตรงนี้ครับ วงเล็บใหญ่ก่อน เนาะ เราจะสนใจในนี้ก่อน ซึ่งในนั้นมีวงเล็บย่อยอีกหนึ่งวงก็คือวงนี้ ทำวงเล็บนี้ก่อนนะครับ จะได้ เก้า ลบ สาม เก้า คือเกิดจากหกบวกสามตรงนี้นะ และวงเล็บ บวกอยู่กับสองคูณห้าถูกไหมครับ เหมือนเดิมเราทำในวงเล็บก่อน ดังนั้นผมจะทำตรงนี้ก่อนครับ เก้าลบสามจะเหลือหก ถูกไหมครับ บวก สองแล้วคูณห้า ดังนั้นตอนนี้มีทั้งเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายคูณ เราจะทำคูณก่อน นั้นผมจะทำคู่นี้ก่อนครับ คู่นี้เราจะได้สอง ห้าเป็น สิบและบวกอยู่กับ หกนั่นเอง คำตอบข้อนี้คือ สิบหกนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้หลายท่านก็คงจะ เริ่มเข้าใจและมองว่าเออมันไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับ เริ่มเข้าใจเริ่มมองเห็นภาพว่าเราจะหาคำตอบยังไง ถูกไหม พอเราได้ข้อนี้แล้วเราลองไปดูข้อสอบจริงที่ผมเคยบอกว่าเราจะไปลองทำกันครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผมบอกไว้เมื่อต้นคลิปเนาะว่าเราจะลองทำข้อสอบจริงกันว่าถ้าเขาเอาไปออกเนี่ยเขาจะออกแบบไหนนะครับ ข้อสอบข้อนี้ก็เป็นข้อสอบกพของ Exam นะ โจทย์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ท่านไหน ได้คำตอบแล้วนะข้อนี้นะ ลองคอมเมนต์คำตอบมาในช่องแชทดูนะครับ ทางเรา จะมาไลฟ์สดแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับผมถ้าไม่ติดภารกิจอะไร จะพยายามมาติวให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับหรือไม่ก็มีคลิปความรู้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถทั่วไปคณิตศาสตร์ภาษาไทยเองก็ตามหรือ การศึกษากฎหมายนะครับก็มีมาให้เนาะ โอเคข้อนี้เขากำหนดให้ A เท่ากับสอง B เท่ากับลบสี่ กำหนดตัวเลขเหล่านี้มาครับ ดังนั้นผมจะเอาตัวเลขที่เขากำหนดให้เนี่ยไปแทนลงในตัวแปรเหล่านี้นะครับ โอเค c เท่ากับหก หาร ในวงเล็บ a บวก b เท่ากับลบสี่ และคูณอยู่กับ d ซึ่งเท่ากับ ลบสาม ขอพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ขอพูดแยกนิดนึง สองบวกด้วยลบสี่ สองบวกด้วยลบสี่ตรงนี้มันจะเหมือนสองลบด้วยสี่ครับ เพราะอะไรอย่างที่ผมเคยบอกไปสองเปรียบเสมือนเรามีเงินสองบาทเนาะ ลบสี่เปรียบเสมือนเราติดหนี้สี่บาทหักลบกบหนี้แล้วเหลือหนี้สองบาทถูกไหม ส่วนสองลบสี่เนี่ยก็ได้ลบสองเหมือนกันเนาะดังนั้นตรงนี้เขียนแทนกันได้ ผมขอเขียนเป็นตรงนี้แล้วกัน หกหาร สองลบสี่ คูณอยู่กับลบสามถามว่าสำคัญไหมต้องแปลงมาเป็นแบบนี้ไม่ได้สำคัญเลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะ ย้อนไปถึงพื้นฐานของการบวกลบเลข อาจจะติวละเอียดนิดนึงนะครับเผื่อท่านที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาเนาะหรือว่า ส่งคืนคุณครูหมดแล้วนะหรือว่าอยากจะทบทวนพื้นฐานก็ตามเนาะ ดังนั้น step ถัดไปเราจะทำตรงนี้ก่อนครับ สองลบสี่เรารู้แล้วว่าเท่ากับลบสอง ดังนั้นในวงเล็บปีกกาเราจะได้ หกหารด้วยลบสองถูกไหม และข้างนอกคูณอยู่กับลบสาม ตรงนี้ หกหารกับลบสองท่านที่มีพื้นฐานมันเนี่ยผมไม่ห่วงเลยแต่บางท่านที่ลืมไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะทบทวนให้ก็คือ เครื่องหมายเหมือนกัน คูณหารกันมาแล้วจะได้เป็น จำนวนบวกครับ จำไปเลยนะเครื่องหมายต่างกัน คูณหารมาแล้วมันจะได้ลบครับ โอเคแล้วตรงนี้หกหารลบสองเครื่องหมายต่างกันตรงนี้จะ ได้เป็น ลบสามถูกไหมครับ หกหารสองได้สามแล้วเครื่องหมายมันต่างกันดังนั้นเลยเป็นจำนวนเต็มลบ โอเคนะ คูณอยู่กับลบสามที่อยู่ข้างนอก และตรงนี้ ลบสามคูณลบสามเครื่องหมายเหมือนกัน คูณมาแล้วจะได้เป็นบวกถูกไหมครับ เครื่องหมายเหมือนกันคูณมาแล้วจะได้เป็นบวก ดังนั้นตรงนี้ได้เก้าครับ คำตอบข้อนี้คือเก้านั่นเอง คำตอบของเราก็จะได้เก้านั่นเองถูกไหมครับ โอเควันนี้เรื่องลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายนี้เลยนะขอให้ทุกท่าน สมหวังกับการสอบข้าราชการนะครับ แม้ว่าช่วงนี้มันจะวิกฤตก็ตามเนาะอยู่ในช่วงวิกฤตก็ตามนะครับแต่ว่าเราอย่าไปทำให้มันวิกฤตกว่าเดิมคือเททุกอย่างเลยไม่เอาละไม่อ่านไม่ติวไม่อะไรนะครับ อยากให้อยู่ใน ความรู้ตลอดนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะสอบตลอดเลย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพจบ้านของครูไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันแบบนี้ ทุกๆสัปดาห์ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะถ้าเป็นไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ